รู้ทันเหตุการณ์สำคัญพบกันในช่วง on this day ครับ
พี่มาครับแล้วประวัติวันวาเลนไทน์นี่มีอะไรบ้างครับ
ครับผม ประวัติวันวาเลนไทน์นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าวันวาเลนไทน์นี้นะครับ มาจากนักบุญอย่างนักบุญที่ชื่อว่านักบุญวาเลนไทน์หรือชื่อว่าเซนต์วาเลนไทน์หรืออีกชื่อนี้ครับ ชื่อว่านักบุญแห่งความรัก ในการที่จะได้ชื่อนักบุญแห่งความรักนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อน นักบุญวาเลนไทน์นั้นจะเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือในการจัดงานแต่งงานต่างๆ ต้องบอกก่อนว่านะครับ ในสมัยก่อนจะเป็นอยู่ในช่วงของสงครามของกรีกและทางจักรวรรดินะครับทำให้ได้มีการออกกฎหมายในการห้ามการแต่งงาน แต่นักบุญวาเลนไทน์เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือในการแต่งงานนี่จึงเป็นที่มาของวันวาเลนไทน์ครับ และน้องตาวครับ เมื่อเรารู้ที่มาแล้วความสำคัญของวันวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะความสำคัญของวันวาเลนไทน์นะคะ วันวาเลนไทน์ก็ตรงกับวันที่ 14 กุมภาของทุกปีค่ะ ก็จะกลายเป็นวันสำคัญนะคะที่ความรักคนรักทั่วโลกนะคะ ก็ จะมาเฉลิมฉลองในวันนี้กันค่ะ แล้วก็จัดขึ้นในปีคศ 496 ค่ะ และยังตีความหมายใหม่ว่าเป็นวันแห่งความรักค่ะ ค่ะดอนแล้วสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์มีอะไรบ้างคะ
สัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์นะคะ จะเป็นเทพเจ้าคิวปิดค่ะ ซึ่งเทพเจ้าคิวปิดนะคะ เป็นบุตรของเทพเจ้ามาร์สหรือเทพเจ้าแห่งสงครามค่ะ และเทพเจ้าวีนัสเทพเจ้าแห่งความสวยและความงามค่ะ ซึ่งเทพเหล่านี้นะคะ เป็นเทพ ของสมัยโบราณของชาวกรีกและโรมันค่ะ
และนะครับถ้าเกิดเป็นวันวาเลนไทน์แล้ว และวันสุดสัปดาห์แล้วนี่มันก็ต้องมีแคปชั่นนะครับ
ใช่ครับ
แต่แคปชั่นวันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พิเศษมากๆด้วย
งั้นบอกได้ไหมครับว่าแคปชั่นวันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องมิก
แคปชั่นวันนี้นะครับ อยากกินข้าวต้องใส่จาน อยากรักกันนานๆต้องใส่ใจครับ
นี่ต้องใส่ใจแล้วอยากฝากถึงน้องคนไหนนะครับอันนี้
น้องดอนครับ ได้ข่าวว่าน้องดอนมีอีกหนึ่งแคปชั่นไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ขอฟังแคปชั่นน้องดอนหน่อยได้ไหมครับ
แคปชั่นวันนี้ ขอเสนอ หัวใจนะไม่ใช่หัวหินที่จะมาเช็คอินแล้วก็จากไปอ่ะ
โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก
น้องดอนนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวขึ้นทุกวันนะครับแคปชั่น
เยอะมาก
แต่วันนี้นะครับก่อนที่เราจะลากันไป เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ จะมาขอแนะนำกัน เป็นกิจกรรมจากบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดนะครับ จะชวนน้องๆม.ปลายตามหาความหลากหลาย ในดอยอินทนนท์กับค่ายเยาวชน X โตไทยรักษาป่า รุ่นที่ 60 นะครับ หากใครสนใจสามารถเข้าไปเช็คในแฟนเพจของ The Study Time ได้นะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถเช็คที่ The Study Time ได้ครับ และในวันนี้นะครับ พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะ พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ